หลินจือเซี่ยว
หืม
ผมว่าคุณเข้าใจผมกับหมอเกาผิดนะ พวกเราสองคนเป็นเพื่อนเรียนกันมาโดยตลอด แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมงาน ไม่ใช่ทั้งแฟนปัจจุบันและแฟนเก่าของผมด้วย
เออ
จริงๆแล้ว ผมหมายความว่า ผมกับคุณหมอเกานะ แต่ก่อนเป็นเพื่อนนักเรียนกัน ตอนนี้ต่อไป ก็จะเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน เข้าใจไหม
อ๋อ ฉันเข้าใจความหมายของคุณแล้ว คุณหมายความว่า คุณกลัวว่าฉันจะปล่อย ข่าวลือเท็จ ฉันไม่ได้ชอบเมาส์ขนาดนั้นแล้วค่ะ คุณวางใจเถอะ เรื่องแบบนี้น่ะฉันไม่มีทางบอกคนอื่นอยู่แล้ว อีกอย่างเหล่าลินก็ใกล้จะออกจากโรงพยาบาลแล้ว ฉันไม่มีโอกาสพูดแล้วล่ะค่ะ
<laughs> นั่นสินะ เหมือนว่าพรุ่งนี้เหล่าหลินก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
อืม เฮ้ยฉันมีความสุข